การเดินทางมาเยือนจีนครั้งนี้ นอกจากจะมีผู้แทนจากภาครัฐแล้ว ผมยังนำนักธุรกิจไทยที่มีศักยภาพ และสนใจที่จะสร้างเครือข่ายธุรกิจมาด้วย ผมหวังว่าการสัมมนาในวันนี้จะมีส่วนเชื่อมโยงภาคเอกชนไทยและจีน กระตุ้นให้โอกาสในการเปิดการค้าและการลงทุนและสร้าง พันธมิตรทางธุรกิจระหว่างกันมากขึ้น จากนี้ต่อไป ผมขอประกาศว่า ประเทศไทยเปิดแล้วครับ เราพร้อมที่จะให้นักลงทุนจีนเข้ามาร่วมพัฒนาประเทศ รัฐบาลพร้อมที่จะนำนักลงทุนไทยออกมาร่วมกับรัฐบาล เพื่อมาเชื้อเชิญนักลงทุนจีน และนักลงทุนอีกหลาย ๆ ประเทศให้เข้าไปร่วมกันพัฒนาประเทศไทยให้ไปถึงจุดที่ประเทศไทยควรที่จะมีศักยภาพ แขกผู้เกียรติทุกท่านครับ ประเทศไทย ภายใต้การทำของรัฐบาลนี้ เปิดกว้างสำหรับการลงทุน เราจะ มีคณะกรรมการเข้ามาเพื่อทำให้ ease of doing business หรือความง่ายในการทำธุรกิจ มีความสะดวกสบายขึ้น จะไม่ใช่เป็นแค่วาทกรรมเฉยๆ ที่สัญญาว่าจะทำให้การทำธุรกิจง่ายขึ้น แต่จะเป็นการทำให้มันง่ายขึ้นจริงๆนำความสะดวกสบาย ยึดหลัก ธรรมาภิบาล ทำให้นักธุรกิจสามารถเข้ามาทำธุรกิจในประเทศไทยได้อย่างกว้างขวาง สุดท้ายนี้ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านที่อยู่ในที่นี้ มีเชื้อสายจีน รวมถึงตัวผมเองก็ตามที กว่าครึ่ง เราเป็นพี่น้องกัน เรามาทำค้าขายกัน เรามีมิตรไมตรีที่ดีให้ต่อกันมาโดยตลอด ประเทศไทย ถึงแม้ว่าจะเป็นประเทศที่เล็ก แต่มีศักยภาพสูง เราเป็นน้องคนหนึ่งของประเทศจีน ซึ่งจะช่วยกันเดินไปข้างหน้าควบคู่ไปกับพี่ใหญ่ ซึ่งจะมีบทบาทสำคัญในเวทีโลก เราขอร่วมเดินทางไปกับประเทศจีนบนเส้นทางที่ท้าทายและทำให้โลกของเราเจริญรุ่งเรืองต่อไปครับ ขอบคุณครับ
Hey, sit down, please. Sit down, please.
有请爱奇艺电影及海外业务事业群总裁杨向华先生，有请中国移动无忧行首席执行官季勇博士，有请团副总裁王慧女士。中泰旅游合作的新征程，请大家给点掌声，谢谢。好，非常感谢大家，我们可以先到前台合照，请大家移步前台，รบกวนข้างหน้าเวทีนิดนึงนะ好，谢谢大家，ขอบคุณมากค่ะ在塔他微信阁下。
ความร่วมมือระหว่างไทยกับจีนมาอย่างต่อเนื่อง ในทุกๆมิติ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจการลงทุน การท่องเที่ยว การศึกษา ศิลปะวัฒนธรรม รวมถึงการกระชับความสัมพันธ์อันดีระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศ เปรียบเสมือนคำที่ว่า
我们也相信，在赛塔总理的带领下，泰国国家旅游局和行业领袖们的合作将会创造更多。
ทั้ง4บริษัทก็ตกลงที่จะไปประกอบรถยนต์แล้ว แล้วก็มีอย่างน้อยงานผลิตแบตเตอรี่ แล้วก็แบตเตอรี่ storage ด้วย ก็หวังว่าจะได้รับเกียรติจากบริษัทของท่านให้ไปลงทุนที่มา แล้วเราก็จะดูที่เราจะสามารถต่อให้ไปถึงไหนอย่างไรนะครับ
给这个新能源汽车是很重要的一个部分啊。现在呢，也有就是好几家的中国的大和在这个储能方面的这个设备啊，这个产品。
จะกระจายสินค้าไปทั่วโลกได้ แล้วถ้าเกิดเขาเป็นบริษัททำแบตเตอรี่ใหญ่ขนาดนี้เนี่ย ถ้าในอนาคตเขาจะมีแผนที่จะไปตั้งโรงงานตรงนี้
ตามที่ได้มีโอกาสคุยกับทีมงานของทางท่านประธานนะครับ ก็ได้รับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมลดหย่อนภาษีเงินได้ 50% อีก 5 ปี เพราะฉะนั้นรวมทั้งหมดเนี่ย8บวก5ก็คือ 13 ปีนะครับ ซึ่งถือว่าสูงมากนะครับ
มีประเด็นอยู่ไหม ได้ Good morning, Your Excellency. สวัสดีครับ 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 ท่านรองนายกครับ ท่านรองนายก
副总理，
ท่านรัฐมนตรีดี
这个数据。
ใช่ไหมครับมาทำเรื่องของ Cloud Service Data Center เราก็ทำอีกอยากจะสานสัมพันธ์ต่อเพื่อในอนาคตมีอะไรทำได้อีก ขอบคุณครับ แล้วก็ขอขอบคุณที่ช่วยทำเรื่อง Training Center มีความร่วมมือกับภาครัฐ
在数字经济部呢有非常好的合作，密切的合作，培训的这个合作交流。
非常的感谢。泰国的关系也非常，历史也非常悠久，双方非常好。就正如你刚才很说，所以华为愿意在以及绿色低碳是整个世界未来发展的趋势。
การพัฒนา
Mr. Prime Minister, very good to see you and the whole team. All right, and you look so handsome, and we are very honored to do this. Yeah, meeting with you. Yes, very honored to do this meeting. Very honored to be invited here to have this discussion with the leadership of Thailand business and slowly moving to data center building. So when we first started, when I actually first started with the company in 2014, one of the reasons why we're looking to diversifying overseas is because our customers has been like pushing us to do it in China itself. And because of their push that get going, get going, GDS, you have to start going around Singapore first, because that is by far the digital hub of Asia. By far, I mean, because of their connectivity, because of their, the number of
Hi.
Very nice to meet you.
Pleasure. สวัสดีครับ As you know, we are here, the Thai government and the delegation are here to explore all possibilities of doing business with
First of all, I would like to extend our best wishes and warmest welcome to China on behalf of Tencent and Pony Ma.
Area that might be of your interest or that I might be able to clarify certain opportunities or incentives for you, like for example, cloud service or regional office.
Local services such as WeTV, mobile game, which is also popular in Thailand. And I mean, Tencent as the largest game operator, the important market in the area, with a lot of titles and for the next decade or longer and longer. Tencent is
下午好，
สวัสดีครับ
欢迎你。
ยินดีต้อนรับมาเยือน จีน
Thank you very much.
非常感谢。
你在这儿过得还好吧？
ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างสบายดีไหม
สวัสดีครับ
非常好，非常好，非常感谢。
我非常“一带一路”国际合作高峰论坛，并对中国进行瓦吉拉隆功国王的诚挚问候和良总理后，把中国作为东盟，更体现你本人及泰国新一届政府对中泰关系的高度重视。相信泰国人民一定会在国家发展中泰比邻而居，血脉相连，中泰友好深深，两国关系进入了中泰命运共同体建设的一个新时代的积极有效的落实。中方愿同泰新的时代里呢，把两国新的发展。
Good afternoon. It is nation and warm hospitality at the third Belt and Road Forum for International Cooperation. My congratulations to hosting this forum. Condolences to the family that have lost their life during the shooting incident in Bangkok earlier this month. More stringent measures will be enforced to ensure Thai vision for a Thailand-China community with a shared future for enhancing remains firm and unchanged. Taiwan is an inalienable partner in poverty alleviation and modernization of the country.